หากคุณเกิดราศีกุมนะฮะหรือลัคนาราศีกุมนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูนะครับในวันที่ 29 มีนาคมปี 2568 นะครับ จะเกิดสุริยุปราคาบางส่วน คือดาวประจำตัวคุณคือราหูเนี่ยกับพระจันทร์และอาทิตย์เนี่ย มันอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ในกลุ่มดาวราศีเดียวกันนะฮะเกิดเป็นคาดนะครับเพราะนั้นเมื่อคาดอยู่ในเรือนการเงินก็ต้องระวังเสียเงินก้อนหรือรายจ่ายเยอะนะครับคือสุริยุปราคาในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกแค่ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะหรือเสียเงินนะฮะมันยังมีสิ่งต่างๆที่ผมจะมาแปลให้ท่านในมิติของจิตวิญญาณนะฮะเพื่อนำ ช่วงเวลานี้ไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับท่านนะฮะเพราะฉะนั้น คุณเกิดราศีกุมเนี่ยก็พิมพ์คำมงคลบวกๆใต้คลิปนะฮะ พร้อมเปลี่ยนแปลงแล้วขอให้ชีวิตท่านมีการเปลี่ยนแปลงคำมงคลใดๆที่พิมพ์ขอสะท้อนกลับถึงท่านทันทีแชร์วิดีโอนี้เพื่อต้อนรับการเปลี่ยนแปลงหลัง การเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้ ในวันที่ 29 มีนาคมในเวลา 17:48 น.เกิดสุริยุปราคาบางส่วนในกลุ่มดาวราศีมีน ซึ่ง ในทางโหราศาสตร์นะฮะโบราณเนี่ยอย่างมหาฤาษีที่มีการบันทึกเป็นตำราโบราณไว้การเกิดสุริยคราสหรือสุริยุปราคาเนี่ยมันจะมีผลต่อภัยพิบัตินะฮะมวลมนุษย์การเมืองสังคมนะฮะอาจจะตึกถล่มอาจจะแผ่นดินไหวอาจจะน้ำท่วมอาจจะเกิดขึ้นยักษ์อาจจะมีไฟไหม้ใหญ่ดินน้ำลมไฟมีการแปรปรวนนะฮะโดยเฉพาะคลื่นใต้น้ำหรือแผ่นดินไหวภูเขาไฟใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมาเกิดในราศีธาตุน้ำครั้งนี้อันนั้นก็ต้องระวังพวกทางเรือทางน้ำนะฮะเป็นหลักด้วยนะครับเพราะนั้น อันนี้เป็นผลกระทบโดยรวมแต่ว่าเราไม่ได้มาดูอย่างนั้นเรามาดูที่ผลกระทบต่อดวงของคุณราศีกุมนะฮะฉะนั้น คือสำหรับราศีกุมค่าในครั้งนี้มันเกิดจุดที่2เขาเรียกว่าธนภพนะฮะเป็นภพการเงินนะฮะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์คือความมั่นใจดวงจันทร์คืออารมณ์ราหูคือเงากรรมมายาเมื่อมารวมกันเนี่ยมันก็จะมี keyword ที่ว่าเงินคุณค่าคำพูดอาหารความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิต นะฮะฉะนั้นเรือนที่2เนี่ยเงินที่หามาได้ด้วยตนเองเนี่ยก็ต้อง เก็บออมให้ดีหรือว่าการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้หลังการเกิดคาดประมาณ7วันเนี่ย บวกลบก่อน7วันเนี่ยก็คือมันคาดจะมีผลบวกลบ7วันหรือถึง30วันเลยนะครับอันนี้ก็ต้องอย่าประมาทนะฮะเงินที่หามาได้ก็เก็บให้ดีนะฮะ อย่าลงทุนตามอารมณ์นะความมั่นคงทางการเงินและจิตใจ มันก็จะมีผลต่อจุดนี้ด้วยนะบางคนมีเกณฑ์เสียเงินก้อนเนี่ยภายใน1เดือนรายจ่ายจะเยอะเนี่ยนะความสามารถในการพูดหาเงินขายของอะไรแบบเนี้ย นะก็จะดีขึ้นถ้ามีการพัฒนาคำพูดนะการหาเงินอย่างเงี้ยในช่วงนี้หลังการเกิดคาดเนี่ยจะดี นะฮะ ซึ่งเงินที่2เนี่ยนะฮะ มันแสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่จักรวาลสั่นสะเทือนรากฐานแห่งความมั่นคงรากฐานแห่งการเงินเพื่อให้คุณตั้งแบบสร้างรากฐานใหม่ให้แข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมจักรวาลกำลังส่งออกมาแบบนี้เพราะนั้นคำพยากรณ์เจาะลึกสำหรับราศีกุมก็คือ1การเงินและคุณค่าในตัวเองมันบอกมาแบบนี้ว่ารายได้อาจชะลอหรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายแบบไม่คาดคิดนะคุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าฉันทำงานหนักแค่ไหนถึงจะรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับเงินที่หามาอาจรู้สึกว่าหมดไวไม่พอหรือถูกเบียนจากคนอื่นหรือต้องระวังการตัดสินใจการลงทุนต่างๆให้มากนะถ้าคุณอยากได้เงินเพิ่มคุณต้องเพิ่มความเชื่อว่าคุณคู่ควรกับมันก่อน คือต้องบอกว่าใน คุณมันจะมีผลกระทบอาจ ความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวข้องกับเงินและคุณค่า คุณอาจจะมีโปรแกรมในใจที่สะสมมาตั้งแต่เด็กเช่นต้องเหนื่อยถึงได้เงินต้องอดทนถึงมีค่า พูดเรื่องเงินไม่ได้เดี๋ยวดูไม่ดีนะค่านี้จะเผยความเชื่อนั้นออกมาเพื่อให้คุณเปลี่ยนมัน นะการพูดการขายการสื่อสารในช่วงนี้นะฮะถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการพูดการขายการเจรจาเนี่ยนะฮะระวังคำพูดที่ผิดพลาดหรือมีคนเข้าใจคุณผิด อาจจะถึงเวลาปรับโทนการสื่อสารของคุณเองนะฮะให้สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริง ต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังการกินตามอารมณ์นะหรือการกินเพื่อหนีความเครียดนะอาการที่เกิดขึ้น ได้นะช่วงนี้อาจจะเจ็บคอเสียงแหบปากเป็นแผลฟันลิ้นปากเปื่อยอะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มเนี้ย ควรพูดให้ถูกพูดให้น้อยลงและกินเพื่อเสริมพลังไม่ใช่เพื่ออุดมการณ์ในช่วงนี้ต้องระวังคำพูดให้มากด้วยนะครับนะจะเสียหายได้นะฮะในช่วงนี้นะฮะการเกิดค่าในจุดนี้นะครับ มันเป็นสัญญาณทางจิตวิญญาณและเงากรรมด้วยนะฮะในเรือนที่2ไม่ได้พูดแค่เรื่องเงินในกระเป๋าแต่มันพูดถึงมูลค่าของตัวเราในสายตาคนอื่น ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าต้องพิสูจน์คุณค่าถ้าคุณเคยถูกลดค่าหรือพูด ถูก พูดแบบถูกลบหลู่แบบดูถูกอะไรเงี้ยนี่คือเวลาที่ต้องหยุดวงจรนั้นนะฮะก็ไม่ต้องไปใส่ใจคนรอบข้างมากช่วงนี้ให้ฟังเสียงหัวใจช่วงการเกิดคาดนะฮะ คือแนวการเกิดมีดาวอาทิตย์บางคนต้องระวังทะเลาะกับคู่ทะเลาะกับคู่ครองหรือคนรักคู่ครองเจ็บป่วยนะฮะบางคนได้เงินจากคู่บางคนเสียเงินกับคู่นะฮะเป็นไม่ได้ทั้งคู่เลยนะฮะมีเพศตรงข้ามมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะฮะเป็นช่วงที่บางคนเนี่ยต้องระวังเกิดศัตรูในวงการในวงงานใครทำการเมืองในช่วงนี้ดีนะฮะมันแปลว่าจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะมันยังบอกอีกหนึ่งว่ามีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่ในงานของคุณ นะมันอาจจะแปลว่าต้องระวังมีมันแปลว่าคุณอาจจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนักหลังจากเกิดคาด40วันโดยประมาณเนี่ยนะฮะอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัด ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเสียงและอาหาร นะฮะ เช่นบริจาคน้ำอาหารของใช้จำเป็นนะฮะช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเสียงลำคอหรือพูดไม่ได้ให้เสริม พลังคำพูดนะฮะด้วยการสวดบทนี้ก็ได้โอมสุริยะนะมะ108จบทุกวันในวันดังกล่าวนะฮะงดพูดลบพูดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างเงี้ยงดนะฮะฝึกพูดดีๆกับตัวเองในวันนี้นะฮะแล้วว่าฉันเนี่ยมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรประมาณเนี้ย <coughs> แล้วก็ปรับมุมมองวิธีการ ทางการเงินหมายถึงว่าการเกิดค่าในเรือนการเงินมันบอกให้ว่าให้คุณปรับวิธีในการใช้เงินในการมองเงินในการหาเงินนะฮะเช่นถ้าคุณมีมุมมองกับเงินยังไงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมันมาใหม่นะฮะ จากฉันต้องหาให้ได้นะเป็นฉันพร้อมรับพลังแห่งความมั่งคั่งอย่างนี้ก็ได้เขียนข้อความว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งติดไว้หน้ากระจกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นราศีกุมเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะฮะอย่าให้ใครยืมเงินมันเกิดค่าในเรื่องการเงินการทำสัญญาการทำผลประโยชน์การทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินการใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้มากเพราะมันเป็นค่าในจุดการเงินและแนวการเกิดค่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันร่วมกับดาวประจำตัวระวังอุบัติเหตุของแข็งของแหลมนะฮะหรือว่าระวัง ทะเลาะวิวาทระวังแบบ ถูกโกงถูกเอาเปรียบนะฮะมีคนคิดไม่ซื่อนะฮะระวังดวงตาสายตาเจ็บตาอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะฮะในช่วงนี้ แต่ดาวการเงินของคุณจรเนี่ยดีอยู่นะหมายถึงว่าปีนี้ ก็เงินจะเข้ามาตลอดนะครับตัวนี้ดาวการเงินอยู่จุดที่4นะฮะ ปีนี้บางคนที่จะปั๊มบุตรนะปั๊มเลยจะติดนะฮะบางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดโครงการใหม่งานขยายตัวเพราะพฤหัสเล็งไว้ในเรือนการงานด้วย ในวันที่13พฤษภาปีนี้ไปจนถึง2ตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสขยายตัวเรื่องงานนะฮะบางคนเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ดีลงทุนเป็นกำไรนะครับ นะต้องบอกแบบนี้แล้วราหูจะโคจรมาทับดวงด้วยหลังวันที่13หลังวันที่5พฤษภาไปจนถึงพฤศจิกา69เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีความมั่นคงในรอบ18ปีบางคนเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานบางคนเปลี่ยนจากงานประจำเป็นธุรกิจบางคนเปลี่ยนจากธุรกิจเป็นธุรกิจรูปแบบอื่นอะไรแบบนี้มันคือมีโอกาสดีๆเข้ามานะความมั่นคงในรอบ18ปีก็มีเครื่องรางหนึ่งนะฮะที่สร้างนะครับจากตำราโบราณนะฮะจากองค์ความรู้จากตำราโบราณนะเช่นสุริยะสิทธันตะนะเป็นตำราดาราศาสตร์กว่า 5,000 ปีนะครับก็เนี่ยเป็นพุทธสิกขีที่1นะครับปลุกเสกผ่านพิธีกรรมโบราณเป็นพิธีกรรมลับเลิกลับนะที่คำนวณพลังจักรวาลนะจากคัมภีร์โบราณนะฮะแล้วก็ผ่านกระบวนการปลุกเสกนะฮะจากวิธีจากตำราโบราณเลยนะฮะซึ่งขลังมากแล้วก็ไปให้พระสายกรรมฐานนะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผมนะที่ผมนับถือมากให้ท่านปลุกเสกให้ซึ่งท่านไม่อยากแสดงตัวด้วยนะครับท่านไม่ปลุกเสกแต่ว่าใช้พลังจิตของท่านนะฮะในการปลุกเสกและใช้พิธีกรรมที่ผมศึกษามาแล้วก็ตำแหน่งดวงดาวที่ผมศึกษาและคำนวณพลังจักรวาลจากตำราของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์เนี่ยเอามาปลุกเสกตรงนี้เพราะฉะนั้น เครื่องรางนี้เนี่ยคือพุทธสิกขีที่1นะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาล เป็นผู้ตื่นรู้ก่อนการเป็นผู้นำด้านปัญญานะจากนี้ก็จะไปเสริมด้านปัญญานะปรับสมดุลชีวิตดึงดูดโอกาสดีๆเปิดช่องทางรายได้ใหม่นะครับดึงดูดโชคลาภลดอุปสรรคต่างๆนะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับเครื่องรางเนี้ยนะครับก็มีประสบการณ์นะท่านที่บูชาไปจริงมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เขา ไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกเนี่ยบูชาพุทธสิกขีมาแล้วนะฮะดีมากเลยค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะคนนี้บอกบูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมาก คนนี้บอกมีโชค700,000 บาทเขาส่งบัญชีมาให้ดูบอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชค700,000 บาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนคนนี้บอกเกือบถูกรางวัลที่1เนี่ยเขาไปเลี่ยมมาเนี่ยเขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเนี่ยเขาผิดเลขท้าย เขาผิดตัวหน้า3ตัวนะตำแหน่ง3ตัวนะฮะ แต่ช่วงท้ายเนี่ยถูกหมดนะฮะเกือบถูกรางวัลที่1เขาบอกแต่ได้เลขท้าย2ตัวมานะได้ค่าเลี่ยมคืนก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์บางคนก็เนี่ยเอาไปพวกเทรดหุ้นนะฮะไปลงทุนอย่างเงี้ยใช้งานที่ต้องใช้ในการตัดสินใจค่อนข้างสูงเนี่ยเป็นงานด้านปัญญาเป็นครูอาจารย์งานด้านการศึกษางานด้านการบริหารอย่างเงี้ยก็เสริมเพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลจะเสริมปัญญาเสริมการตัดสินใจต่างๆด้วยนะครับดึงดูดโอกาสดีๆนะให้เราพบช่องทางดีๆด้วย บางคนไม่ได้เล่นหวยเนี่ยมันไม่ได้แบบคือมันไม่ใช่ว่าไปเสริมเหมือนกันหมดทุกท่านนะมันแล้วแต่เหตุเป็นไปของแต่ละท่านแต่ว่าก็จะไปหนุนดวงท่านนะเป็นความเชื่อที่ว่าหนุนดวงทุกด้านครับ โดยหนุนปัญญามาก่อนนะครับบางคนใช้ตัดสินใจทำธุรกิจนะฮะอะไรเงี้ยก็เอาไปพกติดตัวเอาไปบูชาก็จะมีคู่มือบูชาแนบไปนะเป็นวันมงคลแล้วก็วิธีการทำบุญนะครับ ให้เหมาะเพื่อปรับพื้นฐานราศีท่านด้วยนะฮะเฉพาะราศีนะครับอันนี้ก็ราศีกุมก็ลองเอาไปดูนะฮะพุทธสิกขีที่1คือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลในเถรวาทเนี่ยอาจจะเรียกชื่อนึงนะฮะมหายานก็อีกชื่อนึงนะอภิปัชญาเนี่ยก็ชื่อว่าพุทธนิรันดร์อย่างเงี้ยเป็นพุทธะที่ดำรงอยู่ตลอดไป อย่างเป็น พระสายกรรมฐานบางรูปก็อาจจะเรียกว่าพุทธสิกขีที่1นะฮะแต่มันก็ให้เข้าใจว่าเป็นพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลเจตนาในการสร้างตรงนี้นะครับนะท่านใดอยากจะได้ก็ทักข้อความหน้าช่อง